สิบ วิธีเพิ่มคุณค่าเพื่อพัฒนาตนเอง การเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ เมื่อคุณมีคุณค่ามากขึ้น โอกาสดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณเอง ลองมาดู สิบ วิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นครับ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย การมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง จะเป็นแรงผลักดันให้คุณอยากเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ สอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเสมอไป แค่การอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆวันละนิด ก็ถือเป็นการพัฒนาแล้วครับ สาม ดูแลสุขภาพกายและใจ ร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่สดใส คือพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาตนเอง อย่าละเลยการออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนให้เพียงพอ สี่ สร้างนิสัยที่ดี การมีวินัยเล็กๆ น้อยๆในทุกวัน เช่น ตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิม หรือทำงานให้เสร็จตามกำหนดเวลา จะช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเองได้มากขึ้น ห้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การได้เรียนรู้จากคนเก่งๆ หรือการมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้คุณเติบโตเร็วขึ้นครับ หก พัฒนาทักษะการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และสามารถนำเสนอความคิดได้อย่างน่าสนใจ เจ็ด ฝึกคิดบวกและมองหาโอกาส ในทุกปัญหาจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ การมองโลกในแง่ดี จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นครับ แปด กล้าที่จะลองผิดลองถูก ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือบทเรียนที่สอนให้เราเรียนรู้ จงกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่กลัวที่จะทำผิด เก้า บริหารเวลาอย่างชาญฉลาด การจัดการเวลาได้ดีจะช่วยให้คุณมีเวลาไปทำในสิ่งที่สำคัญ และมีเวลาเหลือให้กับตัวเองและคนที่คุณรัก สิบ ทำในสิ่งที่มีความหมายกับผู้อื่น การได้ช่วยเหลือหรือสร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้นครับ ขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ